สร้อยข้อมือเจียกลม แก้วขนเหล็กน้ำตันหรือว่าแก้วตัวเมียค่ะ สร้อยเส้นนี้นะคะมีขนาดเม็ดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สิบสอง มิลลิเมตรค่ะ มีทั้งหมดจำนวน สิบห้า เม็ดนะคะ สำหรับข้อมือตั้งแต่ สิบห้า เซนจนถึง สิบแปด เซนค่ะ เป็นแก้วน้ำตันจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ เนื้อแก้วของแก้วขนเหล็กน้ำตันค่ะ เขาจะมีสีน้ำนม สีเทาอ่อนไปจนถึงสีเทาเข้มนะคะ และด้านในค่ะก็จะมีเส้นขนเหล็กอยู่ค่ะ แก้วขนเหล็กน้ำตันนิยมที่จะมานำมาเจียกลมนะคะ ด้วยว่าเป็นแก้วที่มีความแข็งแรงที่มากมีความแข็งแรงมากเลยค่ะ จะเห็นนะคะว่าแต่ละเม็ดเป็นสีออกสีขาวน้ำนม สีเทาอ่อนเทาเข้มนะคะ ตามธรรมชาติที่รังสรรค์สร้างขึ้นมาค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะที่ชื่นชอบใส่สร้อยข้อมือเจียกลมค่ะ ขนาด สิบสอง มิลนะคะ เป็นขนาดกลางๆ ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ นำมาร้อยจำนวน สิบห้า เม็ดค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบและสนใจสร้อยข้อมือเจียกลมแก้วขนเหล็กน้ำตาลเส้นนี้ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ